สวัสดีครับช่องฮามักม่วนนะครับ อันนี้ก็ ดึกไปหน่อยนะประมาณ2 ทุ่มแล้วนะพอดีฝนมันตกหนักนะครับฝนมันตกหนักมาประมาณหลายวันแล้ว อย่างที่เห็นชลบุรีมันก็หนีไม่พ้นนะครับ ก็เลย วันนี้มา โอ้ยเมื่อคืนอย่างหนักเลยนะ มาเคลียร์คอกหนูก่อนเพราะฝนมันสาดเข้านะครับผมไม่ได้มีหลังคาหรือโรงเรือนนะ เนี่ยเห็นไหม มันก็เปียกๆอยู่แต่ว่า เอาทรายนะครับเข้ารวยไปไอ้ที่มีทรายอย่างเงี้ย มันจะช่วยได้เยอะเลยมันไม่มีกลิ่นเนาะแล้วก็ มันก็ยังแบบ ช่วยให้มันอุ่นได้เยอะนะครับถ้ามันเปียกนะ อันนี้หนูคอก6 ตัวที่มี อันนี้มันอายุประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดคอกเขานะตอนนี้ฝนตกนี่ หลังคารั่วอีกต่างหากติ๊กติ๊ก ส่วนพวกนี้นะ พวกนี้นี่คือ ฝนมันสาดเข้าไปไหวเลยตัวเนี้ยนะผมก็เลย ไอ้9 ตัวเนี่ยก็เลย เขี่ยเอาทรายออกก่อนเพราะทรายมันยังชุ่มอยู่นะแต่รอบนอกผมก็เอาทรายใส่อยู่นะครับ อาหารตอนนี้ผมเน้นข้าวเปลือกเลย ข้าวเปลือกนี่โรยเป็นกองเป็นกองให้มันวางข้างล่างให้มันกินนะเอาเปลือก เนี่ยให้มัน อยู่ข้างล่างมันจะดูดน้ำดูดซึมนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่อะไรละ ดีสุดคือ เขี่ยทรายไว้ด้านรอบข้างแล้วตรงกลางเนี่ยเอาข้าวเปลือกเน้นข้าวเปลือกเยอะๆเลยนะ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ มีอาหารหมูนมบ้างนะให้มันเพราะว่า มันจะได้กิน พวกโปรตีนพวกปลาพวกอะไรเงี้ยมันจะกินดีแต่ว่าข้าวเปลือกมันชอบกินที่สุด ในเวลาเปลือกมันแกะทิ้งไว้ทิ้งตรงนี้มันก็จะได้ซับน้ำแล้วมันก็จะได้นอนอุ่นเนาะ อย่างนี้คือช่วยได้เยอะเลยนะครับ ถ้าใช้ข้าวเปลือกนี่ยังไงก็สบายลูกกินแต่ข้าวเปลือก ตัวในตัวนี้นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์6 ตัวเนี่ย5 ตัว5 ตัว ไอ้พวกนี้นี่เปียกหนักเลยนะครับผมเพิ่ง อวยทรายออกนะครับ อวยทรายออกแล้วใส่เข้าไปใหม่รอบข้างเห็นไหม ตรงกลางผมก็เน้นข้าวเปลือกเลย ให้มันแทะเอาข้าวเปลือกให้มันแกะเปลือกข้าวเนี่ยวางไว้มันจะได้ดูดซึมน้ำเนาะ ช่วยได้ครับผมดูหลายรอบแล้ว ถ้าคอกไหนที่มันเปียกมันอะไรเงี้ย ผมก็ใส่โรยเฉพาะรอบข้างแล้วก็ แก้ปัญหาโดยการเอาข้าวเปลือกเทตรงกลางเลยให้มันกิน เปลือกข้าวให้มันกลายเป็นเปลือกแกบเป็นอะไรเงี้ย นะให้มัน ดูดน้ำดูดอะไรแล้วมันก็นอนอุ่นนะ มันช่วยได้ดีครับ แต่ว่าถ้ามัน เปียกเยอะอะไรเงี้ย เปลือกข้าวหรือแกบมันก็จะดูด ดูดน้ำดูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหมั่นกวาดออกก่อนนะจนคอกมันแห้งนะ ช่วงนี้มันหนีไม่พ้นเนาะสำหรับคนที่มีโรงเรือนก็โอเคเลยนะอย่างผมมันไม่มีโรงเรือนเนาะ ก็เป็นประสบการณ์สำหรับคนที่ เลี้ยงหนูในบ้านแล้วก็มีพื้นที่จำกัดเหมือนผมนะครับเนี่ย ก็ เล่นอย่างนี้เลยนะ เอาทรายโรยรอบข้างอาหารไม่ต้องใส่ถ้วยใส่อะไรมันนะครับ โยนตรงกลางให้มันเดี๋ยวมันก็ แทะเน้นเข้าเปลือกไว้เลยเดี๋ยวมันจะแทะเป็นแกบเดี๋ยวแกบก็จะดูดน้ำนะ พอแกบมันดูดน้ำเสร็จปุ๊บเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้า ฝนตกหรือไม่ตกก็ตามผมก็ต้องตักออกก่อนนะ แล้วก็ให้มันใหม่ มันก็ช่วยเรื่องดับกลิ่นได้เยอะนะตอนนี้คือ ถึงฝนตกแต่เปียกก็ ถ้าไม่มีทรายมันจะมีกลิ่นแต่นี่มันมีทรายมันก็จะไม่มีกลิ่นนะ ก็ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ยังควบคุมอยู่เพราะว่าบ่อผมมีน้อยนะพื้นที่ผมจำกัดนะ ตอนนี้ฝนตกหลังคามารั่วใส่คอกหนูอีก ปิดก่อน แล้วก็พอมันเปียกมันอะไรเงี้ยผมสังเกตดูถ้ามันเปียกมันอะไรเงี้ยมันชื้นมันอะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้เวลาเราทำความสะอาดคอกเนี่ยมันก็จะให้เราทำเลย เหมือนมันรู้ว่าเอ้ยกูเปียกเรานอนไม่ได้ อันเนี้ย ปกตินี่แง่งแง่งแง่งเลยนะไม่กี้เขี่ยดินเขี่ยทรายออกนี่ยอมเลย <laughs> มันรู้ว่าเนี่ยถ้าเราทำความสะอาดแล้วมันจะได้นอนดีนะโอ้ยหรือฝนยัง แป๊กๆใส่ก็ปิดหน่อย หลังคารั่วใส่มันพอดีครับ ไอ้พวกนี้มันยังเด็กดื้ออยู่นะ พวกนี้มันเด็กดื้อ ตั้งแต่มาได้อาหารหมูพวกนี้ผมจะเน้นอาหารหมูนมไปเยอะนะ แล้วก็พวกข้าวโพดแล้วก็ อย่างข้าวเปลือกนี่ยังให้อยู่นะเพราะว่า มันแทะนะมันแทะมันจะเอาเปลือกข้าวมาโรยเต็มที่เลย แล้วมันก็ไปเขี่ยกอง ที่เปียกน้ำนะมันก็ฉลาดนะแล้วมันก็จะนอนอุ่นเลย นะครับ พวกนี้ก็ยังไม่มีกลิ่นนะเพราะมีทรายมีอะไรอย่างเงี้ย ตรงไหนมันก็ฉลาดนะตรงไหนไม่น้ำเปียกไม่เขี่ยทรายไปกองไว้ อาหารมันก็ถามว่ามันค่อยกินไหมผมก็สังเกตดูมันก็กินแต่อาหารหมูนม แล้วก็ข้าวโพดบ้างนะเพราะว่า มันโตเร็วเพราะว่าได้กับอาหารหมูนมนะ พอมันโตมากกว่านี้ขึ้นไปได้เดือนที่2นี่ผมก็จะเริ่มให้พวกข้าวเปลือกกับข้าวโพดเยอะกว่านะครับ มีหญ้าเนาะ ให้มันแล้วก็หอยเชอรี่นะครับ ให้บ้าง เพราะว่าเวลาให้อย่างเงี้ยผมลองดูแล้ว เวลามันกินเนื้อมันอ่ะมัน ไม่มีกลิ่นอ่ะเหมือนกินไก่อ่ะอย่างนั้นเลยครับ นี่นะ อันนี้ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลย นะ อันนี้ก็ยังเหลือ2ตัวเหมือนเดิมผมก็ยังไม่ได้ย้ายนะไม่มีเวลาเนาะเราก็เลิกงานก็ค่ำแล้วนะครับ ไม่มีเวลาเลยนะแต่ก็ต้องดูแลเขานะเพราะเราเลี้ยงเขาแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับพี่ๆที่เข้ามาคอมเมนต์และดูและกดติดตามนะเป็นเพื่อนกันหน่อยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาบอกมาแนะนำกันนะครับ มาถือว่าเป็นเพื่อนกันเนาะ สำหรับน้องใหม่นะครับก็ไม่มีอะไรอัปเดตมากนอกจากหนู ตอนนี้นะ <laughs> พยายามจะทำคลิปอื่นๆอยู่เนาะ แต่ก็เห็นว่ามีคนสนใจดูเยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณมากนะครับแต่ให้ดีนะช่วยกดเป็นเพื่อนกันหน่อยเนาะ คนกดติดตามน้อยหน่อยนะ มีอะไรคอมเมนต์มานะครับเป็นเพื่อนกันนะผมก็กดติดตามทุกคนนะครับ แล้วก็มีอะไรก็จะให้ดูแบ่งปันนะครับ แล้วก็ขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ผมได้ดูนะบางครั้งผมก็รักจดรักจำเอาเนาะเรามาดัดแปลงหน้าที่ของตัวเองนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แล้วก็ให้ความรู้หลายๆอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วมีอะไรผมจะอัปเดตช่วงนี้ฝนมันตกหนักเนาะ แล้วก็น้ำก็ท่วมด้วยนะครับ ใครที่มีคอกโรงเรือนก็ดีไปนะครับช่วงนี้ก็ไปทำงานก็ลำบากเลยนะฮะน้ำท่วมรถติดโอ้ย <laughs> หลายอย่างนะกว่าจะมาเคลียร์อะไรที่บ้านได้ นะแล้วก็ต้องมาดูแลหนูนะ แล้วก็พอเราเจออุปสรรคอะไรเราก็มาดูคลิปของพี่ๆอาจารย์ทั้งหลายนะครับก็เอามาแก้ปัญหาของเราได้เยอะนะครับแล้วปัญหาของเราที่เกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ เอามาดัดแปลงใช้นะ ครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วยังไงก็ช่วยติดตามและเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับช่องฮามักม่วนเนาะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ